สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด นี่ด้านหลังครับวันนี้ผมพามาดู TOYOTA FORTUNER ครับสีดำเกียร์ออโต้นะเครื่อง สองจุดสี่ รุ่น V ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ TOYOTA FORTUNER นะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลรุ่น V ครับเกียร์ออโต้ รถยนต์ขับสองนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะสีดำครับเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่า นี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับมีไฟ Daytime Running ห้องเครื่องครับนี่ ยังสวยๆอยู่นะครับ คานเดิมนะครับ แผ่นเพจเรียบนะ น็อตฝาน่าจะมีการถอดแล้วหนึ่งครั้งนะครับน่าจะทำ ถอดทำสีครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะ แต่คานเดิมนะครับไม่มีชนหนักครับผม นี่ ภาษาอังกฤษ อาร์ แอล ยังอยู่ครับ ท่อน้ำสติกเกอร์ยังอยู่นะ ยางรถยนต์ รถยนต์เป็นยางรถยนต์เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับสัปดาห์ที่ สิบสี่ ยาง สองหกห้า ครับทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ นี่เป็น ดันลอปครับ ตัวรถยนต์เป็นสีดำ อยู่ครบนะครับยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะ มีกล้องถอยครับนี่ ฝาท้าย เป็นไฟฟ้าครับโช้คไฟฟ้าครับ น็อตฝาท้ายยังไม่มีรอยขยับครับ แอร์ สองตอนครับจากด้านบนนะ นะฮะแถวสองแถวสามครับแอร์ ฝาท้ายโช้คไฟฟ้าครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะ กระจกบานสไลด์เป็นไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานครับ เซ็นทรัลล็อกครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ เป็นปุ่ม Push Start ครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นสาม พันหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งกิโลเมตรครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะครับ หน้าจอเป็น น่าจะเป็นทัชสกรีนนะฮะ อ่าเป็นทัชสกรีนครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับสีน้ำตาลนะ นี่เบาะหนังสีน้ำตาลครับ แถวสองครับ นี่เป็นเบาะหนัง ปรับยกขึ้นได้นะครับปรับ เรียบได้เหมือนกันครับ แอร์จากด้านบนนะครับ เบาะยกขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับปรับแยก หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ยังกว้างอยู่นะครับ นั่งได้อยู่ครับสบายอยู่ อ่ามีบันไดข้าง ให้นะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่ปรับเบาะปรับไฟฟ้า ฝั่งผู้โดยสารด้วยครับ ดูสำเนาเล่มกันหน่อย รถยนต์เป็นปี สองพันสิบแปด ครับจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่ง เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าดีเซลครับ เจ้าของรถลำดับที่หนึ่งครับผม กุญแจเป็น รีโมทนะครับ เห็นนะฮะผมวางปนกันอยู่ อ่ะเป็นรีโมทครับสองดอกนะครับ ก็เมื่อมีความเมื่อมีการซื้อขายนะครับเราทำความสะอาดให้ ทั้งหมดเลยนะภายในภายนอกครับเบาะ ห้องเครื่อง ทั้งหมดเลยครับทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยครับ ทำให้ ใหม่ๆเลยครับนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับผมผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถยนต์ Toyota Fortuner คันนี้นะครับราคาตั้งอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากจะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับติดกับ กำแพงไบเทคบางนาเลยนะ ก็ สอบถามเพิ่มเติมนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก นะครับติดต่อ salepick ครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ